ตรงนี้นะครับ ถ้าเรามารับย่อตรงนี้ที่ประมาณ 86.75 ได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเขามาโดนตรงนี้แล้วเด้งหรือนะครับ หรือบางคนก็จะมารับแนวตรงนี้นะครับ ถ้ารับย่อนะครับ ถ้าใช้แผนรับย่อเราก็ประมาณ1ต่อ 5 เท่านะครับ เสียก็เสียประมาณ 3.56% นะครับ ได้ก็ได้ประมาณ 18% นะครับ ตรงนี้เราก็รอดูเอาครับว่าเราเป็นนักลงทุนแบบไหนนะครับ สวัสดีครับ ทักทายกันเป็นประจำนะครับ ค่ำๆหลังตลาดหุ้นปิดเนาะ เราก็มาวางแผนกันว่าเราจะเอายังไงกันต่อนะครับ หลังตลาดหุ้นปิดวันรุ่งขึ้นนะครับเราจะทำยังไงนะครับ เซตวันนี้ก็ ปิด แดงไปนะครับ ให้ดูเซตก่อนนิดนึงนะครับ ผมรู้สึกว่าบางคนก็จะชอบดูเซตเนาะ ตรงนี้ครับเขาไม่ยกไฮนะครับ เขาเป็นยอดที่ต่ำลงนะครับ แปลว่า แรงเขาเริ่มลดนะครับเขาเริ่ม มีแนวโน้มที่ไม่มีแรงแล้วนะครับ ก็มีแนวโน้มที่อาจจะลงก่อนได้นะครับ ถ้าใคร เล่น TFEX หรืออะไรเงี้ยครับ ก็หรือว่าใครทำกำไรอะไรกันมา ซื้อตัวไหนทำกำไรกันมาก็พิจารณาได้นะครับ ว่าอาจจะขายทำกำไรไปก่อนนะครับ ตั้งแต่ เนี่ยครับ ตั้งแต่ตรงนี้ครับที่ผม ให้ดูไว้เนี่ยนะครับ ประมาณ1 July นะครับ1 July จนถึง 21 August เนี่ยนะครับ ก็เป็นจุดนะจุดพิจารณานะครับตัวนี้ก็มีแลบมาหน่อยหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับเขาเริ่มอ่อนแรงลงนิดหน่อยนะครับเขาจะย่อก่อนหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็พิจารณาด้วยนะครับ เซตนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับนะครับ เราพิจารณารายตัวนะครับ เซตก็ดูไว้นะครับ สำหรับบางคนเล่น TFEX เนาะ ก็ มีอีกเรื่องหนึ่งครับ เห็นคนเล่นทองเขาก็ พูดกันอยู่นะครับ แล้วก็หรือบางคนที่เล่นพวก Forex นะครับ หรือซื้อทองซื้อขายทองเนี่ย เขาก็จะดู แข็งอ่อนเงินบาทใช่ไหมฮะ ตรงนี้เนี่ย ผมดูไว้ให้ ถ้าดูใน Facebook ผมนะครับ ผมดูไว้ให้ตั้งแต่วันที่ประมาณ 27 July แล้วนะครับ27 September นะครับว่า ให้สังเกตว่าเขามีแนวโน้มที่จะ กลับตัวไม่ใช่กลับตัวเขาจะมีแนวโน้มที่เงินบาทจะเริ่มอ่อนตัวลงนะครับ ก็ ผมแจ้งกันไว้ในเพจตั้งแต่ Facebook ตั้งแต่วันที่ประมาณ 27 แล้วแหละนะครับ ก็ลองเข้าไปดูได้นี่ส่วนเป้าเขานะครับ จะถึงเป้าแรกนะครับ คาดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 33 บาทจุด4ประมาณนี้ครับ 33 นะครับ จุด4นะครับต่อ1ดอลลาร์ครับจุด4บาทต่อดอลลาร์นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะถึงไหมนะครับ เดี๋ยวขอดูระยะย่อยนิดนึงนะครับ ก็ยังไม่มีแนวโน้มว่าจะลงนะครับ ก็คิดว่า มีแนวโน้มน่าจะถึงสูงนะครับ หรือถ้าใครบางคนไม่มั่นใจก็ตรงนี้ก็ได้นะครับ 33.3 33.378 นะครับแต่จริงๆเขาควรจะขึ้นมาอยู่ในช่วงนี้นะฮะในกล่องชมพูนะครับ บางคนก็ถามว่า34ไหมก็ มีความเป็นไปได้ครับนะครับเดี๋ยวเรารอดูสภาพเข้าไป นะครับวันต่อวันนะครับว่าเขามีแนวโน้มจะลงหรือยังนะถ้าเขายังไม่มีแนวโน้มจะลงเราก็ปล่อยเขาไปก่อนนะครับ บางคนเล่น forex เล่นอะไรเงี้ยเวลาถอนเงินค่าเงินก็สำคัญนะครับ แปลงดอลลาร์กลับมาเป็นบาทเนี่ยก็เอาที่มันได้บาทเยอะๆนะครับ ตรงนั้นน่าจะดีนะครับโอเคครับก็เกริ่นมานานนะครับคลิปนี้นะครับ ก็มาดูกันว่ารู้ทันเจ้ามือเพราะว่ามี3หุ้นนะครับ3หุ้นที่เขา ก็น่าจะเป็นเจ้าเดียวกันนะ <laughs> เจ้ามือกลุ่มเดียวกันนะครับเพราะก็กระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาวิ่งกันไปวิ่งกันมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เพื่ <coughs> อไม่ให้เสียเวลาก็เสียเวลาเยอะแล้วนะครับเพราะว่า3กระเป๋าเนี่ยเวลาเขาเทเขาจะเทพร้อมกันหรือเปล่านะครับเรามาดูนะครับ สุขภาพเขาเป็นยังไงนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ INTUCH ครับนะครับ INTUCH นะครับ INTUCH นะครับ INTUCH เนี่ย เขา มีแนวโน้มย่อลงนิดหน่อยนะครับถ้าดู time frame 4ชั่วโมงนะครับแต่ว่า พอเป็น time frame day เนี่ยไม่ confirm การย่อนะครับ เดี๋ยวขอถอยไปดูไกลๆนิดนึงนะครับ เหมือนเป้าเขาจะสูงอยู่นะครับเป้าเขาน่าจะอยู่ที่ เป้าเดิมนะครับ <coughs> 99.75 นะครับ ถ้าเขาทะลุดอยไปได้ก็รูดเลยนะครับ ตรงนี้ถ้าใครถือมายาวนานก็ ถือต่อไปได้นะครับ ก็เราก็วาง trailing stop ตามไปนะครับเดี๋ยวผม ถอยมาดูไกลๆเลยนะครับ เนี่ยครับตรงนี้ครับถ้าใครถือมาจากข้างล่างตรงนี้เลยนะครับก็สบายใจได้นะครับไม่มีอะไรนะครับแต่ถ้าใครที่เพิ่งเข้าจากตรงจุดนี้เนี่ยพ้น high ก็ high ตรงนี้นะครับ แถวๆนี้นะครับประมาณ76นะครับ76กว่าๆหรือคนที่รอตรงนี้71เนี่ยก็อาจจะพิจารณาก่อนได้นะครับว่าจะทำยังไงนะครับมันเป็น DF Week เนี่ย เราจะขายตัดราคาก่อนเลยไหมหรือเราจะไปวัดกันที่ 99.75 นะครับ แต่จริงๆผมค่อนข้างแนะนำนะครับ trailing stop นะครับตามไปนะครับ ใครยังไม่มีของนะครับ ใครยังไม่มีของ ก็ถ้าไม่คิดจะไล่ราคานะครับก็รับย่อเอานะครับ เพราะดูเหมือนเขาก็เริ่มอ่อนแรงเล็กๆนะครับ อ่อนแรงเล็กๆนะฮะตรงนี้ก็หลุดลงมาหน่อยหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ก็ทำ ไฮขึ้นไปสูงกว่าเดิมแต่ไม่เป็นไรครับมี ยึกยักยึกยักตรงนี้ปล่อยไปนะครับถ้าว่าจะขึ้นก็ขึ้นไปนะครับ เราก็ ถ้าไม่ใช้แผนไล่ราคาครับ ถ้าไล่ราคานะครับ ถ้าจะไล่ราคาเลยเนี่ย เดี๋ยวผมดูให้นะครับ ถ้าจะไล่ราคาเนี่ย cut loss เนี่ยครับน่าจะอยู่ที่70อยู่ที่ 90.25 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ RR คุ้มไหมนะครับ เพราะเขาก็น่าจะใกล้ถึงเป้าเขาแล้วนะครับเนี่ย ได้ 3.9% เสีย 5.48% นะครับ RR ติดลบนะครับ ก็ ลองพิจารณาดูนะครับ หรือถ้าบางคนไม่เป็นไรฉันวัดดวงฉันเสียได้แค่นี้ 1% ก็ ลองดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ประมาณ1 ต่อ 3นะครับ1 ต่อ 3ผมให้พอดีพอดีเลยนะครับประมาณ1 ต่อ 3.2 นะครับอันนี้ก็ต้องวางแผนกันไว้นะบางคนเข้าตรงนี้นะครับเข้ายอดแล้วเขาจะมาวางตรงนี้ฮะเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ เขาจะมาวางแถวๆนี้ครับเป็นจุดตายที่เขาจะ หยุดการขาดทุนของเขานะครับก็อยู่ที่ประมาณ95นะครับแล้วแต่แผนเลยนะครับ ก็ลองดูครับนะครับแต่ถ้าใครไม่อยากเสี่ยงมากก็ ใช้แผนรับย่อได้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เราเลยครับนะครับว่าเราสะดวกแบบไหนนะครับ ผมก็ส่วนใหญ่ก็จะรับย่อนะครับแต่ว่าถ้าช่วงไหนอยากตื่นเต้นรู้สึก คันไม้คันมือก็จะ เข้าไปที่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ เล่นแบบเหมือนการพนันเลยครับก็ รับย่อสั้นคัดลอสั้นๆนะครับก็จะ เสียก็เสียไปนะครับเป็นเงินที่เสียได้นะครับก็ไม่เป็นไรครับมันไม่ได้มีผิดมีถูกนะครับว่าจะเล่นแบบไหนครับอยู่ที่เราพอใจนะครับ ดูแค่ว่าเราเสียได้แค่ไหนนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเรามารับยอดตรงนี้ที่ประมาณ 86.75 ได้นะครับถ้าสมมุติว่าเขามาโดนตรงนี้แล้วเด้งหรือนะครับหรือบางคนก็จะมารับแนวตรงนี้นะครับยึกยักแถวนี้ครับยึกยักเราเอาตรงนี้ก็ได้นะครับบางคนสบายใจยึกยักแถวนี้นะครับ RR เราเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ RR อยู่ที่ประมาณนะครับเดี๋ยวผมเอาไป 99.75 เลยก็ได้นะครับ แต่จริงๆเรารู้เขารู้นะครับเราตัดไป 99.5 เลยก็ได้นะครับ ถ้าเราวางไว้ที่จุดนี้เนี่ยถ้ารับย่อนะครับถ้าใช้แผนรับย่อเราก็ จะอยู่ที่ รับที่ประมาณนี้ครับ 84.25 นะครับจนถึง 86.75 นะครับคัดลอสเราก็ต่ำหน่อยนะครับ 81.25 นะครับกำไรก็ 99.5 ประมาณ1 ต่อ 5 เท่านะครับ เสียก็เสียประมาณ 3.56% นะครับได้ก็ได้ประมาณ 1ได้ประมาณ 18% นะครับ ตรงนี้เราก็รอดูเอาครับว่าเราเป็นนักลงทุนแบบไหนนะครับ สไตล์ไหนเราก็เอาที่เราสบายใจนะครับ เอาตามนั้นได้เลยนะครับแต่ระยะยาวเขาก็น่าจะกลับไปที่ยอดเดิมเขานะ ผมว่ามีทะลุนะครับยอดเดิมนะครับ แต่เดี๋ยวระยะสั้นเดี๋ยวต้องดูประชิดอีกทีหนึ่งนะครับ ระยะสั้นตรงนี้ก็ มีแนวโน้มครับอาจจะย่อนะครับถ้าเขาไม่ย่อก็ไม่เป็นไรครับนะครับ มี2แผนนะครับ ต่อไปครับกราฟนะครับขวัญใจมหาชนนะครับกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวา เจ้ามือนะครับ เดี๋ยวนี้มีกระเป๋าหน้ากระเป๋าหลังส่วนกระเป๋าที่เรามองไม่เห็นเราจะไม่พูดนะครับเพราะเราไม่รู้นะครับเราจะไม่รู้นะครับมีหรือเปล่าเราไม่รู้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมไปดู time frame day ดีกว่าเนาะ กราฟนะครับตรงนี้เขาไม่พ้นนะครับไม่พ้นยอดเดิมนะครับแล้วก็มี ปิดแท่งนี้ยาวลงมาครับ ตรงนี้ก็ เหมือนเริ่มแรงตกนิดๆเหมือนกันนะครับ แต่นี้เขาหลุดยอดเดิมเขาแล้วนี่ครับนะครับ หลุด57แล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับก็เดี๋ยว เนี่ยครับ ถ้ารอดูสัญญาณนะครับ ถ้าใครที่ได้มาจากข้างล่างครับ ถ้าเขาหลุดแถวๆนี้ครับถ้าเขาหลุดประมาณ 55.5 นะครับหรือ 55.25 ก็เป็นจุดที่พิจารณานะครับว่าเราจะ เซฟกำไรไว้ไหมนะครับเพราะปกติเวลาหลุดเส้นเบรกเนี่ยก็จะเป็นจุดที่คนเริ่มขายกันแล้วนะครับ ส่วนย่อแรงไหมนะครับ ก็ ยังบอกไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องรอดูสัญญาณให้ชัดกว่านี้นะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มเป็นสัญญาณที่เขาก็เริ่มแล้วนะครับ เริ่มทำฐานแล้วนะครับ จะย่อหรือเปล่าเดี๋ยวดูทีนึงเหมือนเดิมนะครับ ใครที่ใช้วิธีรับย่อนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ รับย่อนะครับ คร่าวๆนะครับ อยู่ในกล่องนี้ครับนะครับ52จนถึง 53.25 นะครับใครไม่รู้จะเอาตรงไหนก็เล่นมาตรงกลางเลยก็ได้นะครับแต่จริงๆถ้าจะ safe ก็อยู่ที่52นะครับ ว่าเขามีแนวโน้มว่าลงมาตรงนี้แล้วจะเด้งขึ้นไหมนะครับอันนี้ก็จะเป็นการประมาณการเฉยๆเนี่ย ถ้าเขาเด้งขึ้นเนี่ยแล้วเขาไม่พ้นเส้น trend line นะครับแล้วลงมาคราวนี้ก็คือ น่าจะลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอดูเขาไปวันต่อวันนะครับจังหวะไหนเราไม่มั่นใจเราก็ไม่ต้องเข้านะครับไม่ต้องเสี่ยงเข้าทุกวันนะครับสบายๆครับ เพราะว่า จะมีสักกี่คนครับเข้าทุกหุ้นมันก็คงไม่มีนะครับบางคนพอร์ตเต็มแล้วก็ปล่อยไปครับนะครับแล้วก็รอดูกำไรนะครับ ตรงนี้กราฟนะครับเดี๋ยวผมขอถอยมาดูไกลๆนิดนึงนะครับ เป็นยังไงนะครับ กราฟตรงนี้นะครับ ถ้านะครับ ถ้าอันนี้ตีแบบคร่าวๆหยาบๆก่อนนะครับ เขา ถ้าตรงนี้เป็น A นะครับจะเป็น C ถ้า C ยกนะครับถ้า C เขายกขึ้นเนี่ย ก็ดีนะครับแล้วก็จะกลายเป็นเขาจะขึ้นต่อมีโอกาสขึ้นต่อนะครับแต่ว่าเขาจะย่อตอนไหนนี่เดี๋ยวเรารอดูสัญญาณนะครับ คิดว่าน่าจะมีย่อแหละครับนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ค่อยเห็นสัญญาณอะไรนะครับ แต่ถ้า TFD ตรงนี้เนี่ยเขาเริ่มทำฐานแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับถ้าหลุด trend line ก็พิจารณาได้นะครับ ว่าเราจะ save กำไรเราไว้ก่อนไหมนะครับส่วนคนที่ยังไม่มีของก็ย้ำเหมือนเดิมครับก็ รับย่อนะครับ น่าจะดีกว่านะฮะ เราจะไม่รู้อนาคตเลยนะครับ แต่ว่าเราก็มีแผนของเราไว้นะครับ มีวินัยครับ ถ้าเขากระชากหนีไปเราก็อย่าไปเสียดายนะครับ เรามีแผนไหนเราก็มีวินัยไว้ตามนั้นนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกครับ ใครชอบใช้วิธีพ้น high เดิมแล้วเข้าเลยก็ แล้วแต่ครับแล้วแต่ความชอบครับ อันนี้ไม่ได้แนะนำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ เป็นความเห็นของผมนะครับ ส่วนพี่ๆเพื่อนๆจะ ยังไงฟังแล้วรู้สึกเป็นยังไงหรือจะทำยังไงก็ลองพิจารณาดูนะครับ ต่อไปครับ ตัวนี้จะดูบ่อยอยู่นะครับ ADVANC นะครับ A ADV นะครับ VANC นะครับ ADVANC นะครับ ADVANC นี่ดูบ่อยนะครับ บ่อยมากนะครับ แล้วผมถอยมาให้ดูทีก็ได้ครับ นะครับ เนี่ยครับล่าสุดก็เพิ่งบอกไปว่าเนี่ยพ้นเบรกก็ใส่ได้เลยนะครับพ้นเส้น trend line นะครับก็ใส่ได้เลยนะครับเนี่ยวิธีรับย่อเห็นไหมฮะถ้าเขาไม่ขึ้นไปก็รับย่อตรงนี้ แต่ตรงนี้เนี่ยถ้าเขาพ้นเบรกเราก็เข้าตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าพอดีเขาไม่พ้นนะครับ เราก็มาใช้วิธีรับย่อเอานะครับ คนรับย่อจากตรงนี้ครับ ก็ได้ไปนะฮะเขาไปย่อที่ 78.6 พอดีนะครับ ของฟิโบนัชชีก็สวยครับนะครับ ตรงนี้ใครเข้าตรงนี้ไม่ทันก็มาเข้าก็มาตรง trend line ตรงนี้ได้นะครับ ก็มาถึงเป้านะครับ เป้าตรงนี้ครับ เป้าตรงนี้นะครับ สวยนะครับ ถึงเป้าแล้วนะครับ ยังไม่ confirm สัญญาณลงเลยนะครับเนี่ย time frame week นะครับ แต่เดี๋ยว time frame day เนี่ย ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเรารอดูก่อนนะครับ ว่าเขาหลุด 270 ไปได้ไหมนะครับ ถ้าหลุดได้ก็ไปต่อนะครับ ถ้าหลุดไม่ได้เดี๋ยวเรารอดูว่าเขาจะทำลงมาแล้วทำ low ที่ต่ำกว่าเดิมไหมนะครับ ถ้าทำ low ที่ต่ำกว่าเดิมก็เตรียมพิจารณาได้เลยนะครับเขาจะย่อนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็อาศัยดูกราฟเอานะครับ เพราะอย่างที่บอกครับเรา มันมีเจ้ามือเกือบหมดนะครับ หุ้นนะครับ เราไม่รู้ว่าเขาจะ วางแผนอะไรกันยังไงตอนไหน เราก็สังเกตนะครับ การซื้อขายเป็นของจริงนะครับ เราก็สังเกตเลยครับว่าเจ้าหรือว่าในตลาดเขาเริ่มเทกันตอนไหน หรือเริ่มเข้าตอนไหนนะครับ เริ่มมีสัญญาณตอนไหน เราก็จะอาศัยจังหวะนั้นนะครับ พิจารณานะครับ เราบางทีเราไม่รู้หรอกครับว่า จังหวะไหนคือดีที่สุดหรือว่าแย่ที่สุดของราคานะครับ แต่ว่าเราอาศัยว่ามีแนวโน้มนะครับเนี่ยแหละครับคือวิธีการตีกราฟการที่เรามานั่งดูกราฟกันเนี่ยนะครับ มันก็จะดีอย่างนี้นะครับ หรือบางทีหุ้นตัวไหนที่โหเขา ข่าวดีปั่นดีมากๆเนี่ยครับก็ อยู่ดีๆก็เททิ้งเหมือน STARK เนี่ยครับที่ผ่านมา ถามว่าอ่านงบอ่านอะไรก็โหดีทุกอย่างครับสารพันสารเพ ถึงเวลาก็ รูดลงมาแล้วข่าวก็บอกโกลิโกจอแล้วก็ หน่วยกำกับดูแลก็มาบอกอะไรกันตอนนั้นเราก็เสียหายไปแล้วนะครับ เรามีแผนป้องกันความเสียหายของเราไว้ดีกว่านะครับในการ Stop loss นะครับ save กำไรเราไว้นะครับ เพราะเราไม่รู้หรอกครับนะครับอนาคตจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับ ยังไงฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ แจ้งเตือนนะครับ เวลามีหุ้นอะไรดีๆ เด่นๆ แล้วก็ อย่างเงี้ยครับ เราจะได้เข้ารู้จุดเข้ารู้จุดออกรู้จุด อะไรดีๆ ก่อนใครตามกราฟนะครับ ในแนวทางของเรานะครับ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ